เอาล่ะครับอยู่กับผม MRKP อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาจัด tier list เกม Werewolf นะครับผม นะไปดูในคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่เสียเวลานะครับผม
อ๋อครับแล้วก็กลับมากันต่ออีกแล้วนะสำหรับเกม Werewolf นะครับผมวันนี้เราก็มาจัด tier list EP ที่2ทับ อันนี้2/2ใช่ EP 2แล้วก็ส่วน2/2ครับผม เป็น EP สุดท้ายของฝ่ายชาวบ้านนะครับผม ฝ่ายชาวบ้านจริงๆครับผมแต่รอบนี้จะเป็นบทบาทขั้นสูงรอบนี้ผมจะ พูดน้อยเพราะว่า EP นี้ผมไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับบทบาทขั้นสูงเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นนะ เราจะมีบทบาทขั้นสูงอะไรบ้างครับเรามาเริ่มกันเลยครับ อันแรกครับ ยามกลางคืนนะครับผม ยามกลางคืนทำอะไรได้เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนยามกลางคืน คุณสามารถเลือกปกป้องคนได้แต่ปกป้องคนได้เพียงแค่3ครั้งเท่านั้นนะครับผม3ครั้งต่อเกมนะครับ เขาสามารถปกป้องได้3ครั้งต่อเกมนะแต่เขามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ มองเห็นการบทบาทปกป้องโดยบทอื่นสมมุติเช่น เราเห็นบริการปกป้องเบอร์1มันจะเป็นรูปโล่ขึ้นนะครับผม ใช่ครับมันจะมีรูปโล่ขึ้นถ้าเราเล่นเป็นบทบาทยามคืนมันจะมีคนปกป้องเบอร์1ไปแล้ว อีกอันนึงก็คือ อะไรวะ ไอ้นี่แม่มดเลือกที่จะปกป้องเบอร์10มันจะขึ้นเป็นรูปโล่ป้องกันอีกอันนึงใช่ครับ เรามันบทบาทนี้ก็คือแบบมันทำให้เราแบบไม่ต้องไปกันคนซ้ำกับที่บทบาทอื่นมันกันมันอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไปกันซ้ำครับไม่งั้นเปลืองโล่ฟรีบทบาทนี้ค่อนข้างดีนะดีอยู่นิดนึงแต่โล่มันจำกัดครับข้อเสียอยู่ตรงนี้ครับ บทบาทนี้มันเลยอยู่แบบความปกติเนี่ยมันไม่ได้ง่ายตอนแรกเกือบดีแล้วแหละเพราะว่าความสามารถมันเกรียนดีมองเห็นแบบว่าบทบาทอื่นมันใช้ความสามารถปกป้องคนอื่นแล้วเรารู้ว่าคนนั้นปกป้องใครบ้างสมมติว่าหมอหรือแม่มดปกป้องเบอร์นั้นไปมันจะขึ้นรูปโล่ทันทีครับเพราะว่าบทบาทยามคืนมันเห็นหมดนะ ใช่ครับมันเห็นหมด เราก็สามารถปกป้องคนอื่นแทนได้ครับผมเราไม่ต้องไปปกป้องตามโล่ที่เขาวางไว้มันไม่จำเป็นนะครับ ต่อมา คนขายเนื้อคนขายเนื้อก็จะมีเนื้อ6ชิ้นสามารถห่อฝักให้ผู้เล่นตอนกลางคืนได้เพื่อปกป้องเขานะครับผม จะถูกรับไอ้นี่เนื้อสัตว์ที่เขาว่าจะถูกรับประทานจะสามารถปกป้องผู้เล่นได้นะครับผม เจ็ดเคความสามารถของอันนี้มีเนื้ออยู่6ชิ้น ก็เหมือนหมอแต่ว่ามันมีจำกัดก็คือ6ชิ้นต่อเกมนะคุณมี6ชิ้นต่อเกมนะครับผม มันเขียนว่าอะไร มันมีข้อจำกัดด้านล่างเนี่ยคุณอะไรอ่ะ คุณไม่สามารถใช้เนื้อของคุณได้ในวันแรกก็คือ วันแรกไม่สามารถปกป้องใครได้เลยครับ โอ้โห เศร้าครับ อันนี้ก็คือข้อเสียอย่างนี้ ความยากก็คือปกติ เพราะว่ามันมีเนื้อ6ชิ้นใช่ไหมล่ะ ถึงแม้เราจะแบบ ให้มั่วมันก็กันได้ แต่มันจะเสียเนื้อไปครับผม ใช่ครับความยากพวกนี้ปกติ ต่อมาครับอันธพาลหรือคนอึด พวกผมชอบเรียกว่าคนอึดนะสมัยก่อน อันธพาลนี้ก็คือเหมือนบริการแต่มันไม่ได้ปกป้องตัวเอง อันธพาลนี่คือเขาจะปกป้อง เดี๋ยวขออ่านใหม่ก่อน เพราะว่าผมขออภัยเมื่อก่อนนะครับผมเล่นแบบ ไอใน werewolf ไออะไรว่าที่มันเป็น werewolf สีฟ้าๆอันนั้นน่ะเล่นกับเพื่อน มันจะเป็นอันธพาลถ้าโดนตีแล้วคุณจะไม่ตาย คุณจะไม่ตายใช่ครับคุณจะไม่ตาย แต่คุณน่ะ จะรอดหนึ่งคืนแล้วก็จะตายในวันถัดไป แต่นี่ก็คือคุณเลือกปกป้องผู้เล่นหนึ่งคน นะครับผมในแต่ละคืน แต่ถ้าคุณโดนปกป้องโดนคนที่โดนโจมตีใช่ไหมล่ะ ใช่คุณจะไม่ตาย แล้วคุณจะรู้ว่าคนนั้นน่ะเป็นหมาป่ามาหนึ่งคน หรือว่าเป็นฆาตกรมาหนึ่งคนใช่ครับเราจะรู้บทบาทในมาหนึ่งอย่างใช่ครับ เพื่อเราจะมาบอกความจริง ก่อนตายในวันต่อไปนะครับผมใช่ครับเราจะตายในวันต่อไปครับเราจะบอกข้อมูลนะครับก่อนตายนั่นเอง บทบาทนี้เล่นง่าย เพราะว่ามันผมแบบเคยเห็นมาแล้วเอ้ยกดผิดอีกแล้วเนี่ยมันกดผิดอีกแล้วนะบทบาทเยอะมันชอบกดมั่วครับมันเนี่ย ยกไปมั่วจริงเมื่อกี้มันยกลางแต่ลางอยู่ง่ายครับมันก็ยังดีครับนึกว่ามันยกไปมั่วนะผม ต่อมาผู้พลิกวิกฤตอันนี้ผมไม่ค่อยพูดรายละเอียดเยอะเพราะว่าบทบาทขั้นสูงผมไม่ค่อยได้เล่นนะผู้พลิกวิกฤตคุณสามารถเลือกผู้เล่นที่จะปกป้องนะครับผม ไม่ให้เขาถูกโจมตีนะครับผมใช่ มันก็เหมือนแบบบริการนะครับผม คุณสามารถเปลี่ยนเส้นทางการโจมตีได้สูงสุด2ครั้ง ด้วยวิธีการเปลี่ยนเส้นทางการโจมตีสำเร็จถ้าคุณเปลี่ยนเส้นทางการโจมตีครั้งในวันต่อไปไม่ได้ อันนี้มันเหมือนแบบ เปลี่ยนการโจมตีเหรอ ไม่แน่ใจว่า มันเปลี่ยนทิศทางไปตีคนอื่นหรือว่า เปลี่ยนทิศทางมาตีเราแต่เราไม่ตายอันนี้คืองงครับอันนี้ผมไม่เคยเล่นนะ ถ้าบทบาทไหนผมไม่เคยเล่นผมขออนุญาตให้เล่นยากไปก่อนว่าผมยังงงอยู่นะ แต่ความจริงอะถ้าคนเล่นเป็นอะบทบาทนี้มันไม่ได้อยู่เล่นยากหรอกมันอยู่ในความยากปกตินะผม แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่จริงผมงงนะสำหรับผมผมก็ไม่เคยเล่นนะผมก็เป็นผู้เล่นเก่าแต่ผมไม่เคยเล่นบทบาทนี้เหมือนกัน ต่อมามือปืน มือปืนนี่ไปอยู่ด้วยกันกับสารเตี้ยอะไรมันเหมือนกันนะที่ผมอธิบายเมื่อคลิปที่แล้ว แต่มือปืนจะมีกระสุนอยู่2นัด มันจะแทนนะ มือปืนไม่สามารถเปิดเผยบทบาทคนอื่นได้แต่มันจะเป็นกระสุน2นัดแทนนะผม ใช่มันมีข้อแตกต่างแค่นี้แหละครับส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว ต่อมาครับคนพาล คนพาลนี่ผมจะอธิบายให้ง่ายก็คือมี หินอยู่2ลูก นะครับผมถ้าขว้างรอบแรกศัตรูจะติดสตันไม่สามารถโหวตได้ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผม ในตอนเช้ากับตอนกลางคืนแล้ววันถัดมาเขาก็ทำได้อีกแต่ในวันต่อไปถ้าเราขว้างคนเดิมซ้ำที่เราขว้างก้อนหินใส่ไปแล้วเขาจะตายทันทีครับผมคนที่เราเคยขว้างก้อนหินใส่เขาไปแล้วแต่ถ้าเราขว้างซ้ำอีกรอบหนึ่งเขาจะตายนะครับผมใช่เขาจะตาย ไอ้บทบาทนี้เนี่ย ผมเคยเล่นแล้วแหละแต่ไอ้บทบาทนี้มันเล่นยากครับผมเพราะว่ามันไอ้นี่นิดหน่อยครับมันกว่าจะยิงคนได้มันช้ามากๆนะผมช้ามากๆมันแบบต้องใช้แต่ตามสถานการณ์จริงๆนะครับผม โอ้หิวน้ำครับโอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะพูดต่อให้จบๆแต่วันนี้บทบาทค่อนข้างเยอะนิดนึงครับเยอะมากครับเยอะอยู่ ต่อมาครับผู้พิพากษา คุณสามารถเลือกผู้เล่นเพื่อที่ตัดสินลงโทษเขาได้หากมีการโหวตระหว่างวัน แต่ ไม่มีผู้เล่นคนไหนที่ถูกประหาร ผู้เล่นจะถูกประหารชีวิตเอง อ๋อ มันเหมือนแบบนักบวชเวอร์ชั่น V2 ครับแต่จะเป็นนักบวชแบบไอ้นี่ครับผม ใช่ครับมันจะเป็นแบบตัดสินโทษ แต่ถ้าเราในวันนั้น แต่ถ้าไม่มีคนไหนถูกประหารในวันนั้นเขาจะตายแทน นะครับผม ไปอยู่ด้วยกันเลยครับไอ้มันเล่นง่ายเหมือนกันนะมันไม่ได้มีความต่างเลยกันนะผมมันไม่มีความต่างเลยอันนี้พูดจริงๆสำหรับนักบวชกับผู้พิพากษามันเหมือนกันต่อไปครับหัสดี หัสดีก็คือคุณน่ะจะเหมือนผู้คุมขังเลยแต่ขังได้2คนอันนี้เพิ่มมาอีกคนหนึ่งครับ เข้าคุกได้แต่คุณไม่สามารถใช้ความสามารถถูกโจมตีได้ก็คือมันมีความป้องมันจะมีคนที่โดนขังจะโดนป้องกันอยู่นะไม่สามารถฆ่าได้นั่นเอง ใช่ครับผม และแถมหัสดีอ่ะสามารถให้อาวุธ อีกคนได้ครับผม ใช่ ไอ้บทบาทนี้ผมอธิบายยากเพราะว่ามันต้องไปเล่นเองครับเพราะว่ามัน ในข้อเขียนมันไอ้ที่มันเขียนมาเนี่ยมันยาวเกินอ่ะยาวเกินไปอ่ะนะครับผมใครที่เคยเล่นหัสดีก็นั่นแหละครับความเล่นยากก็เหมือนแบบผู้คุมขังเปรียบนะครับผมมันไม่ได้ยากเลย ต่อมาครับหญิงทูตนะครับผม หญิงทูตก็คือ มันเหมือนปากแดงเลยครับผม มันก็เหมือนปากแดงเลยครับก็คือเดี๋ยวถ้าเราไปหาใครมาคนนั้นก็ ถ้าเป็นคนดีเราก็รอดนะครับผม ใช่ครับผม คุณจะช่วยชีวิตเขาอ๋อแต่มันต่างก็คือ คุณจะไม่ตายถ้าหากผู้เล่น ที่คุณกำลังไปเยี่ยมถูกโจมตี คุณจะช่วยชีวิตเขา พ้นจากภัยอันตรายนะผมว่าเปิดเผยบทบาทของคุณให้เขารู้ทราบนะผม และวิญญาณของคุณจะผูกมัดกับเขา โดยการแลกกับการที่คุณไม่สามารถเยี่ยมผู้เล่นคนอื่นได้อีกต่อไป นี่ครับมันก็เป็นแบบไอ้นี่ครับเป็นผีเฝ้าอันนี้ครับ เฝ้าคนที่เราไปเยี่ยมครับเป็น ผีที่คอยคุ้มครองคนที่โดนเยี่ยมแล้วจะโดนฆ่าได้แหละ ใช่ครับผม ถือว่าดี บทบาทนี้ดีกว่าปากแดงอีกนิดนึงครับมันเป็นบทบาทขั้นอัปเกรดและความสามารถดีกว่าปากแดงอีกนะแต่เล่นง่ายเหมือนกันนะบทบาทนี้เล่นง่ายเหมือนกันผม confirm ครับ ถึงแม้ไม่ได้เขียนยาวไปนิดนึง ต่อมาครับเป็นนักแม่นปืน ในช่วงคืนคุณสามารถเลือกผู้เล่น เพื่อวางเป้าหมายไว้ได้และหลังจากนั้นคุณสามารถเลือกได้ว่าจะยิงเป้าหมายของคุณหรือเปล่า หรือจะเปลี่ยนเป้าหมายของคุณในวันใหม่ ถ้าเปลี่ยนเป้าหมายอยู่ในทีมชาวบ้าน คุณจะโดนสอดสะท้อนกลับมาตัวเอง อันนี้คือนักบวชอะไรเอาง่ายๆ ถ้านักบวชอัพเป็นนักแม่นปืนแต่ถ้าคุณไปยิงแบบยิงมั่วยิงฝ่ายชาวบ้าน ไอ ชาวบ้านมันแบบมันเหมือนใส่เกราะสะท้อนอ่ะแล้วก็ยิงกลับมาหาเราแล้วเราก็จะตายแทนนะครับใช่ครับมันเหมือนแบบชาวบ้านใส่เกราะสะท้อนอ่ะเล่นบทบาทนี้แล้วเราโดนยิงตายแทนอ่ะถ้าเราไปยิงฝ่ายชาวบ้านมั่วๆหมดนี้พอๆกันเลยครับไปอยู่กับนักบวชไปมันไม่มีอะไรอ่ะมันคล้ายๆกันอ่ะ ต่อมาครับนักวิเคราะห์ครับบทบาทนี้ OP OP มันส่องได้2คน OP แต่ ถ้าเราสองคนเดียวกันเมื่อไหร่ครับผมแว่นแตก พอแว่นแตกใช่ไหมไอพอวันเช้ามาแว่นแตกแล้ววันต่อไปอะวันที่เราแว่นแตกเราไม่สามารถส่องใครได้นะครับผม ใช่ครับเราไม่สามารถส่องใครได้ บทบาทนี้ค่อนข้าง ถึงแม้บทบาทนี้จะ OP เอ้ยกดผิดอีกแล้วกูเนี่ยมัน กดผิดอีกแล้วขออภัยครับบทบาทนี้ถึงแม้จะ OP แต่ข้อเสียของมันก็คือ แว่นแตกถ้าคุณส่องโดนแบบสมมติแสบส่องโดนคนดีสองคนหรือคนร้ายสองคนหรือไม่ทราบสองคน แว่นจะแตกนะครับผมแว่นคุณจะแตก นะครับผม มันก็มีความยากระดับปกติต้องไปนักพนัน นักพนันนี่คือขั้นอัปเกรดของผู้มีลางนะครับผม นักพนันนี่ถือว่าดีนะเพราะว่าดีกว่าลางอีกเพราะว่า มันจะบอกชัดเจนว่าผู้เล่นคนนั้นเป็นชาวบ้านมันจะไม่ได้บอกว่าไม่ทราบหรือทราบอะไรประมาณนั้นใช่ไม่ทราบหรือดีร้ายอะไรประมาณนี้มันจะบอกว่าผู้เล่นคนนั้นเป็นฝ่ายชาวบ้านหรือผู้เล่นคนนั้นไม่ใช่ฝ่ายชาวบ้านถ้าไม่ใช่ฝ่ายชาวบ้านก็คือเราจะรู้เลยว่าไอ้คนนั้นจะเป็น ตัวร้ายฝ่ายหมาป่าหรือจะเป็น ฝ่ายเดียวใช่ครับมันจะรู้ครับผมมันจะรู้ทันทีเลย นะครับผมเพราะฉะนั้นก็เล่นง่ายครับไอ้ตัวอ๋อมันไปอยู่นู่นแล้วมันกวนครับ มันไม่เล่นง่ายมากครับมันเล่นง่ายครับไอ้ตัวนี้ ต่อไปก็ผู้ทำนายวิญญาณ ผู้ทำนายวิญญาณนะความสามารถก็คือ คุณน่ะต้องเลือกมาสองคน เพื่อที่จะรู้ว่าหนึ่งในสองคนที่คุณเลือกมานั้นมีแดงหรือไม่ แต่ถ้าสองคนนั้นไม่มีแดงก็คือฟ้าคู่ ฟ้าคู่ก็คือ ไม่มีการกระทำอะไรก็อาจจะเป็นคนดีทั้งคู่นั่นแหละครับก็เป็นคนดีทั้งคู่ แต่ถ้าเป็นสีแดงเมื่อไหร่ นั่นแหละครับหนึ่งในสองคนที่คุณเลือกอาจจะเป็นคนร้ายคู่ หรือจะเป็นคนร้ายคนเดียวก็ได้ นั่นแหละครับ หนึ่งในเหตุการณ์นั้น ไอ้บทบาทนี้ค่อนข้างเล่นง่ายครับ มันเหมือนแบบ ลางผสมกับนักสืบใช่ มันเหมือนลางผสมกับนักสืบ ต่อไปครับชันสูตรศพชันสูตรศพ ชันสูตรศพมันแบบมันเล่นไอ้มันเล่นยากไปนิดนึงเพราะว่าไอ้คืนแรกเราไม่สามารถทำอะไรได้เลย มันไม่เหมือนนักสืบนะครับผม แต่คืนต่อไปอ่ะเราจะชันสูตรคนตายได้นะครับผม ใช่คืนที่สองเป็นต้นมา เราจะชันสูตรคนตายได้ว่าคนตายอ่ะใครเป็นคนฆ่านะผมมันจะขึ้นมาเลยว่าใครเป็นคนฆ่านะครับผม ใช่ครับผมมันจะมีคนฆ่า มันจะขึ้นมาสองคน อีกคนหนึ่งจะเป็นคนร้ายตัวจริง อีกคนหนึ่งจะเป็นแค่ เป็นคนที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเฉยๆแต่มันไม่ใช่ตัวร้าย100%จะเป็นตัวร้าย50-50นะครับผม ต่อมาผู้หยั่งรู้ฝึกหัด เป็นบทบาทที่เฉยๆครับเล่นง่ายครับ ทำอะไรไม่ได้หรอก เอาหายไปไหนละ อยู่นี่ครับ มันทำอะไรไม่ได้จริงครับ มันเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา นอกจากจะผู้หยั่งรู้ตายหรือลางตายนะครับผมผู้หยั่งรู้ตายหรือลางตาย หรือแบบบทส่องอะไรก็ได้ที่ตาย มันจะกลายเป็นบทส่องแทน ใช่ มันจะกลายเป็นบทส่องแทน ต่อมาครับนักไวโอลิน นักไวโอลินเนี่ย เหมือนนักนายอำเภอเลยต้องเลือกให้โดนคนตายนะครับผม แต่ไอ้บทบาทนี้เนี่ย เล่นยากกว่านิดนึงก็คือผมไม่สามารถผมแยกไม่ออกอันนี้ผมไม่เคยเล่นจริงๆเห็นเขาบอกว่าไอ้นักไวโอลินอ่ะมันเล่นยากกว่านายอำเภออีกนิดนึงครับ เห็นเขาบอกมาอย่างนี้ครับ นั่นแหละต้องลองไปเล่นดูเองครับผมไม่เคยเล่นจริงๆครับนักไวโอลินนะเขาบอกว่าเล่นยากกว่า ต่อมาครับเป็น ผู้อัญเชิญ อันนี้เล่นง่ายครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ ต่อให้คุณตายคุณก็ชุบชีวิตคนอื่นเขาได้ครับ อันนี้โคตรโคตรดี ต่อมาครับ The แบก Key Man เป็น The แบกที่เล่นง่ายมากๆนะครับผม เล่นง่ายจริงๆนะครับผม อันนี้ผมให้เล่นง่ายจริงๆ เพราะว่าเป็นบท The แบกจริงๆครับ นักเลียนแบบ ความสามารถก็คือคุณจะเลียนแบบเป็นชาวบ้านมั่วๆไปวันก็ได้ครับในแต่ละวันคุณเลียนแบบได้สารพัดกุ๊กก๊อกครับผม คุณจะเป็นศาลเตี้ย หรือคุณจะเป็นผู้คุมขัง หรือคุณจะเป็นหมอเป็น นายอำเภอเป็นอะไรก็ได้ในตระกูลชาวบ้านทั้งหมดอ่ะคุณจะแปลงเป็นใครก็ได้อ่ะเลียนแบบได้ทุกตัวตามสถานการณ์ในแต่ละวันนะคุณจะปลอมเป็นใครก็ได้ก็เรื่องของคุณนะปลอมไปมั่วปลอมไปเรื่อยอ่ะนะผมปลอมไปเรื่อยจนกว่าคุณจะพอใจอ่ะปลอมไปเรื่อยอ่ะนะผมจนกว่าเกมจะชนะบทบาทนี้ค่อนข้างดีครับผมแต่ถึงแม้ว่าจะไม่ถึงแม้จะชุบไม่ได้ก็เถอะนะ แต่มันเกรียนครับมันจะปลอมเป็นสารพัดนะปลอมบทบาทคนตายไปเลยจะปลอมเป็นศาลเตี้ยอีกนะผมปลอมไปเรื่อยอะ ปลอมไปเป็นบททุกเกมอ่ะเป็นชาวบ้านอ่ะเกิดทุกเกมใน10ตัว นะครับผมปลอมไปเรื่อยอะนะมันเกรียนจริงๆไอ้ตัวเนี้ย ต่อมาครับเป็นคนทำขนมปังอ่ะไอ้ตัวนี้เล่นโคตรง่ายความสามารถก็คือคุณแค่ให้ขนมปังคนอื่นเขาแล้วคนอื่นเขาจะมีเสียงโหวต2เสียงนะครับไม่มีอะไรมาก อันนี้นักเทศนี่ ความยากก็คือง่ายแล้วกันเพราะว่ามันไม่เหมือนมันทำอะไรไม่ได้หรอก มันก็เหมือนแค่ชาวบ้านธรรมดาแต่ถ้าคุณแบบทำนายโดนเหมือนเอ็นนี้ใช้เซนส์อีกแล้วนะทุกคนถ้าคุณทำนายโดนคนตายเสียงโหวตของนักเทศจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ใช่ครับมันจะเพิ่มไปเรื่อยต่อไปครับยายหัวร้อนเนี่ยยายขี้โมโห นี่ไอ้ยายขี้โมโหของเราครับความสามารถก็คือ stop ครับผม stop it นะครับผมก็คือห้ามพูดนั่นแหละครับผม ใช่ครับมันห้ามยายก็คือห้ามพูดความสามารถของมันมีแค่นี้ห้ามพูดห้ามโหวตในวันนั้นครับความสามารถของยายคือตัวปั่นประสาทดีๆตัวหนึ่งนั่นแหละครับ นั่นแหละครับเราก็ให้ไปอยู่ความง่ายครับผมต่อมาครับนักพยากรณ์คุณมีไพ่อยู่2ใบคุณสามารถนำไพ่ให้ผู้เล่นของเขาได้ คุณสามารถรับไพ่ได้ก็คือไพ่ของคุณจะเปิดเผยบทบาทของคุณนะผมคนที่ได้ไพ่ก็คือต้องเปิดเผยบทบาทนะจะไม่เปิดเผยก็ได้ครับถ้าไม่จำเป็นนะผม แต่ถ้าบทบาทของคุณไม่จำเป็นอะไรมากก็เปิดเผยไปเลยครับเพราะว่าเขาสงสัยคุณเฉยๆเขาแค่อยากให้ไพ่พยากรณ์ของคุณเพื่อไปเปิดเผยบทบาทเฉยๆเขาสงสัยคุณเฉยๆบทบาทนี้ค่อนข้างง่ายมันแค่แบบไม่ค่อยเห็นคนเล่นแต่มันแค่เล่นง่ายต่อมาครับผู้รักสันติ ผู้รักสันติเขาคล้ายๆหมาป่าสันตินั่นแหละครับ เหมือนผมเคยอธิบายในคลิปแรกไปแล้วนะถ้าเปิดเผยปุ๊บเราจะบทใครไม่ได้แล้วเราจะรู้บทบาทคนนั้นทันทีครับผู้รักสันติมันไม่มีอะไรครับอันนี้ผมเคยอธิบายในหมาป่าสันติไปแล้วนะครับผมมันไม่มีอะไรคล้ายๆกันต่อมาคนตีระฆัง คนตีระฆังครับ ในตอนคือคุณสามารถผู้เล่นได้2คนถ้าหากหนึ่งในผู้เล่น2คนนั้นตายบทบาทของผู้เล่นอีกคนจะถูกเปิดเผยให้คุณทราบคุณสามารถเปลี่ยน ตลอดได้เมื่อถ้าคุณสงสัยใครไอ้บทบาทนี้ก็คือแบบถ้าคนที่เราเอาระฆังไปใส่ คนใดคนหนึ่งตายคนหนึ่งจะโดนเปิดเผยบทบาทนะครับผมให้คนตีระฆังรู้นะครับผม อันนี้ก็ง่าย ต่อมาผู้ดักสัตว์ ผู้ดักสัตว์ก็คือคุณสามารถเลือกที่จะวางกับดัก อันนี้เหมือนนายพรานเลยฮะใช่ครับเหมือนนายพรานเลย ใช่ครับผม เหมือนนายพรานเลยครับผมให้ความยากปกตินะ โอเคครับงั้นเหมือนนายพรานเปียบ ต่อมาครับผู้ล้างแค้น ถ้าคุณตายคนที่คุณลากไปด้วยก็คือจะตายตามคุณอ่ะคุณลากใครอ่ะแล้วคุณตายคนถ้าคุณตายปุ๊บไอ้คนที่คุณลากอ่ะจะตายตามไปด้วยนะครับผม นะไอ้บทบาทนี้ เล่นง่ายครับมันเหมือนลูกหมาป่าแต่เป็นลูกหมาป่าในฝ่ายชาวบ้านนะครับผม ต่อมาครับผมจะเป็น ช่างตีเหล็กช่างตีเหล็กก็คือ คุณจะมีอะไรวะมีดาบใช่คุณจะสร้างหลาสร้างโล่ได้สร้างโล่คือจะเป็นการป้องกันนะผมการป้องกันคน ใช่ครับ อีกอันนึงคือสร้างดาบสร้างดาบคือจะ อันนี้นะสร้างดาบจะให้ผู้เล่นคนนั้นนะผม ให้ผู้เล่นคนนั้นเลือกที่จะเอาดาบไปฟันคนนะ ฟันคนมาหนึ่งคนแค่นั้นแหละเอาดาบไปใช้ฟันคนนะผม แต่ตัวละครนี้เนี่ยมันเป็นดาบสองคมก็คือแบบ ไอ้คนที่เราให้ดาบไปมันไม่รู้อีโหน่อีเหน่มันก็ฟันคนมั่วได้นะ เพราะฉะนั้นไอ้บทบาทนี้มันอยู่ปกติความจริงมันเล่นง่ายฮะแต่มันอยู่ปกติเพราะว่าไอ้คนที่ได้ดาบจากผู้จ้างตีเหล็กไปถ้าไม่รู้อีโหน่อีเหน่มันแบบเอาไปตีคนมั่วแล้วคนก็ตายเองอะทุกคน ต่อมาครับลักนาราศาสตร์ ตัวละครที่แบกฝ่ายชาวบ้านได้เลยได้ดี นักนาราศาสตร์เนี่ยสามารถสร้างปรากฏการณ์ดาวตกมาได้ก็คือขัดขวางไม่ให้ฝ่ายหมาป่าฆ่าได้ในหนึ่งวันนะผมในหนึ่งวันเลยตอนคืนหนึ่งวันเท่านั้น ส่วนหนึ่งก็คือสร้างฝนดาวตกฆ่าคนได้นะผม ใช่ครับผม ใช่ครับผม แต่การใช้ฝนดาวตกกับชาวบ้าน นะผมจะฆ่าคุณนะผม จะฆ่าคุณและชาวบ้านอ๋อถ้าคุณเอาดาวตกไป ใส่ชาวบ้านเราจะตายตามเขาไปด้วยนะครับ ใช่ครับไอ้บทบาทนี้ค่อนข้างเป็นดาบสองคมอีกแล้ว มันดีนะแต่เป็นดาบสองคมต่อไปครับโจรปล้นสื่อสารตัวสุดท้ายของฝ่ายชาวบ้าน โจรปล้นสื่อสารเมื่อเริ่มเกมคุณจะได้รับเป้าหมายแบบสุ่ม เมื่อเป้าหมายของคุณตายคุณจะถูกขโมยบทบาทในวันต่อไปคุณอาจจะมีการสลับทีมระหว่างอาจเกิดขึ้นได้ เนี่ยครับเป็นบทบาทที่เล่นง่ายดีครับผมเป็นแค่การสลับบทบาทนะ สำหรับ EP นี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะผมตอนนี้เรามีบทบาทที่เล่นยากเพิ่มมาอีกแล้วนะครับผมยังไม่มีบทบาทไหนเล่นยากสักทีครับผมก็เพราะว่ามันแบบ มันไม่รู้จะมีอะไรอ่ะหรือว่าจะเป็นบทบาทฝ่ายเดียวกันนะอาจจะใช่อะอาจจะเป็นบทบาทฝ่ายเดียวก็ได้ครับทุกคนที่เล่นยากครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนอีกแล้วเนอะถ้าเกิดใครชอบอย่าลืม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
Once again.